ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ พลัง FC ที่ติดตามคุณนกนะคะ ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะคะ เวลา1 ทุ่มกว่านะคะ1 ทุ่ม 15 นาที เมืองไทยก็ประมาณ เที่ยงคืนเนาะ เมืองไทยเที่ยงคืนกว่าเนาะ ขณะที่คุณนกทำคลิปอยู่นี่ พลัง FC ก็คงจะหลับกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ สวมเสื้อโค้ทแล้วนะ เสื้ออย่างหนาเลยนะคะ เพราะว่าอากาศข้างนอกหนาวเย็นมาก เพราะหิมะตกแล้วนะคะ และคุณนกจะพาทุกท่านนะคะ พลัง FC นะคะ เดี๋ยวจะออกไปชมหิมะนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ ว่าหิมะยามค่ำคืนนั้นจะสวยขนาดไหน แล้วก็แสงสีนะคะ แสงสีที่ ตามอาคารบ้านเรือนนะคะ เปิดนะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เดี๋ยว ติดตาม ไปดูกันเลยนะคะ ว่าบรรยากาศด้านนอกนะคะ บรรยากาศหนาวเย็นแล้วก็ ไปดูหิมะข้างนอกแผ่นดินสีขาวนะคะ แล้วก็แสงสี ตามอาคารบ้านเรือนของพลเมืองของประเทศสวีเดนนะคะ แล้วก็ขอบอกเลยนะคะว่าคืนนี้นะคะ จะมีหิมะเอ้ยไม่ใช่หิมะ จะมี พายุนะคะ ขอโทษค่ะ จะมีหิมะ จะมีพายุหิมะค่ะ คุณนกพูดผิดเนาะ <laughs> เพราะใจอยากจะกลับบ้านแล้ว คืนนี้นะคะจะมี พายุหิมะนะคะ หรือภาษาสวีเดนเรียกว่า storm storm เนาะ พายุหิมะ คุณนกก็ไม่ทราบว่าจะเกิดเวลาไหนนะคะ ถ้าคุณนกไม่หลับซะก่อน ถ้า คุณนกก็จะหลับก่อนเที่ยงคืนนะคะ ถ้า พายุหิมะมาคุณนกก็จะถ่ายทำเป็นคลิปวิดีโอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ ก็ออกไปชมบรรยากาศด้านนอกไปดูหิมะด้านนอกกันเลยค่ะ ตอนนี้หิมะหยุดตกแล้วนะคะ หยุดตกแล้วแต่ว่า บรรยากาศด้านนอกคุณนกคิดว่าเย็นจับใจมากๆเลย แต่ไม่เป็นไร เพราะเตรียมถุงมือแล้วค่ะ เดี๋ยวจะโชว์เพื่อนๆเลยนะคะ โชว์ถุงมือนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ โชว์ถุงมือแล้ว สวมถุงมือนะคะ เดี๋ยวเรา จะออกไปข้างนอกด้วยกันนะคะ ไปดูหิมะด้วยกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเพื่อนๆ ถุงมือพร้อมแล้ว ออกไปข้างนอกเลยค่ะ เพื่อนๆคะ หิมะตกค่ะ อากาศเย็นมากๆเลยค่ะ ให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ โอ้ย หิมะตกค่ะ ไปเลย กลับบ้านกัน ข้ามถนนค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พาเพื่อนๆพลัง FC นะคะ เดินลุยหิมะกันเลยค่ะ หิมะตกค่ะ ก็เลยต้องเร่งเดินนะคะ โอ้ย หิมะปนสายฝนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้ดูกันเลยค่ะ เย็นมาก พัดแรงด้วยค่ะ โอ้ย รอดไหมเนี่ย ต้องเดินค่ะ ที่พักของคุณนกห่างไปประมาณ1 กิโลค่ะเพื่อนๆ โอ้ย อากาศเย็นมาก หิมะตกผสมกับฝนนะ โอ้โห บรรยากาศไม่ต้องบอกเลยค่ะ ความหนาวเย็น สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศติดลบค่ะ บรรยากาศสวยไหมคะเพื่อนๆ ให้ดูบรรยากาศกันเลย ลมพัด นี่คือ ตัวเมืองซันวิเกนนะคะ แสงสียามค่ำคืนค่ะ นี่คือแบงค์นะคะ ธนาคาร ฮันเดินแบงก์เกนค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในตัวเมืองอยู่นะคะ หิมะตกพร้อมกับสายฝนหนาวมากๆเลยค่ะ บรรยากาศหนาวเย็นมากๆ แสงสีสวยมากๆเลยค่ะ บรรยากาศยามค่ำคืนค่ะเพื่อนๆ ที่นี่คือประเทศสวีเดนนะคะ แสงสียามค่ำคืนค่ะ ตอนนี้ยังอยู่ในเมืองอยู่นะคะ และที่เห็นอยู่ คือร้านแว่นตานะคะ และนี่คือร้านอาหารนะคะ เรสตอรัง ไทย โรเยอร์ไทย เรสตอรังนะคะ ซึ่งเจ้าของจะเป็นคนเวียดนามค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะ อากาศจะหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าหิมะตกแล้วก็มีสายฝนมาด้วย บรรยากาศแบบนี้จะหนาวมากๆเลยนะคะ คุณนกก็ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอ กล่าวคำว่าขอบคุณนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ